ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะกำลังพาพลัง FC ทุกท่านนะคะ มาเก็บผลไม้นะคะ ผลไม้ของประเทศ Sweden ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือ พามาเก็บผลไม้ Strawberry นะคะ จะพาพลัง FC มาชมสวน Strawberry กันเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเก็บด้วยกันไปโชว์เลยนะคะว่า สวน Strawberry
Destinationen ligger till höger.
ที่ประเทศ Sweden นั้น เขาปลูกกันอย่างไรนะคะ เนาะ ก็ พาพลัง FC นะคะ เข้าไปกันเลยค่ะไปเก็บ Strawberry ด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะกำลังพาพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ เราจะ ไปเก็บ Strawberry ด้วยกันนะคะ ตอนนี้แอดมินนก มาถึงสถานที่หนึ่งแห่งหนึ่งนะคะ ที่เมืองออกกาโบนะคะ เป็นอำเภอออกกาโบ ก็จะมาเก็บ Strawberry มาเก็บในสวนกันเลยนะคะ ก็จะพาพลัง FC ทุกท่านมาชมกันเลยว่าสวน Strawberry ของ ประเทศ Sweden นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ที่เมืองออกกาโบนะคะ Strawberry หรือภาษา Sweden จะเรียกว่า Jordgubbar นะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะพาไปเก็บ ผลของ Strawberry นะในสวนนะคะ ไปเก็บสดๆกันเลยเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูสวน Strawberry กันเลย วันนี้ จะพาทุกท่าน ไปเก็บ Strawberry <laughs> โอเค เดี๋ยวพาทุกท่านไปเลยค่ะ ก่อนจะไปเก็บนะคะ เราก็จะต้องติดต่อกับเจ้าของสวนก่อนนะคะ เราไปติดต่อกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เบื้องหลังนะคะ ก็จะเป็นสวนดอกไม้เล็กๆ สวยมากๆเลยค่ะ
Var kommer du? Ja, jag är inte hemma. Vad är namn? Ingmar.
นี่คือสวน Strawberry นะคะ แต่ว่า ยังเก็บผลไม่ได้นะคะ ผลยังอ่อนอยู่นะคะ นี่คือสวน Strawberry นะคะ อีกสวนหนึ่งนะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะกำลัง เดินตามเจ้าของสวนไปนะคะ เพื่อจะไปเก็บผล Strawberry หรือภาษา Sweden เรียกว่า Jordgubbar ก็เดินไปกันเลยค่ะ ให้ชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ แอดมินนกมาถึง สวนสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บสตรอเบอรี่ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ สวนสตรอเบอรี่ นี่คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่สดๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆโชว์กันเลย ให้เห็นกันเลยนะคะ สตรอเบอรี่
Bara stora fina. Mogna.
ดูทอเด่นยกทอเด่น โอเค
Kan göra så.
มาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันเลยค่ะ กำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่ในสวนนะคะ1 ปีมี1 ครั้งนะคะ ประเทศ Sweden ก็ จะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ปลูกแล้วก็ ใครที่อยากจะ กินสตรอเบอรี่ก็มาเก็บ ด้วยตัวเองนะคะ อยากจะกินเท่าไหร่นะคะ อยากจะเก็บเท่าไหร่ก็มาเก็บได้เลย มา plocka själv ภาษา Sweden plocka själv นั่นคือ มาเก็บด้วยตัวเองนะคะ สตรอเบอรี่ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสตรอเบอรี่เพลินเลยนะคะเพื่อนๆ เก็บสตรอเบอรี่เลยค่ะ Jordgubbar. Strawberry ค่ะ ตอนนี้แอดมินนกอยู่ในสวนสตรอเบอรี่ กำลังเก็บอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ สตรอเบอรี่ เรามาเก็บกันต่อค่ะเพื่อนๆ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งปีหนึ่งครั้ง กับสวนสตรอเบอรี่ ค่ะเรามาสนุกกันต่อค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่กันต่อ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะผลใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราตั้งใจจะเก็บให้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาเก็บกันต่อเลยค่ะสตรอเบอรี่ในสวนนะคะ1 ปีมี1 ครั้งนะคะ เกษตรกรของประเทศ Sweden ก็ จะปลูก สวนสตรอเบอรี่ขึ้นเป็นทุกๆปีนะใครที่อยากจะกินผลสตรอเบอรี่นะคะ ก็สามารถมาเก็บด้วยตัวเองนะคะเก็บได้เท่าไหร่แล้วเอาไปชั่งเนาะ กิโลหนึ่งก็ตก50 ครูนะคะ ต่อเลยค่ะ สกิงแล้วก็ดูเยอะเฮ้ย
Va?
Inte jag så jag gör stopp jag gör video nu.
Nej, men jag ska lägga dit.
Strawberry ลูก ใหญ่มากๆเลยนะคะ ผลใหญ่มากๆเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ